สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนไปกินพุงวัวในตำนานนะคะ ซึ่งส่งต่อมายังรุ่นที่สามแล้วนะคะ ต้มพุงวัวสูตรอาหารใต้แสนอร่อยค่ะ โดยนำเครื่องในวัวมาล้างให้สะอาด แล้วก็ต้มพร้อมกับสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ข่าหอมแดง จากนั้นก็จะนำเครื่องในวัวทั้งผ้าขี้ริ้วปอดไส้ม้ามนะคะ ใส่ลงไปต้มจนสุกเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ความหวานออกมานะคะ โดยซุปเครื่องในหรือที่คนภาคใต้เรียกว่าพุงวัวแต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละพื้นที่ค่ะ บางคนก็ชอบแบบน้ำใส บางคนก็ชอบแบบน้ำขุ่นนะคะ โดยที่ร้านครัวริมคลองพุงวัวทางหลวงค่ะ ตั้งอยู่ที่ริมคลองดูสนหมู่ที่หก ตำบลย่านซื่ออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตำนานพุงวัวของอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลเลยนะคะ ที่เมื่อ สามสิบ ปีก่อนค่ะ หากพูดถึงพุงวัวที่อร่อยที่สุดต้องที่ทางหลวงอำเภอควนโดนนะคะ นายอุสมานยาหลีค่ะ พ่อค้าพุงวัวรุ่นที่สามบอกว่า เริ่มต้นการทำพุงวัวรุ่นแรกขายที่สามแยกควนกาหลงนะคะ หรือว่าสามแยกนิคมค่ะ ต่อมาก็ขายที่ทางหลวงอำเภอควนโดน จากนั้นก็หยุดไปหลังจากที่ตลาดทางหลวงปิดตัวลงนะคะ ส่วนตัวเองถือว่าเป็นรุ่นที่สาม เพราะเพื่อนๆเรียกร้องอยากกินพุงวัวในตำนาน จึงนำสูตรมาทำใหม่ใช้คำว่าพุงวัวทางหลวงเพื่อบอกให้ทราบว่าพุงวัวในตำนานกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งค่ะ โดยเปิดมาได้สามเดือนแล้วนะคะ ลูกค้าตอบรับแน่นทุกวันเลยค่ะ โดยร้านนะคะจะเปิดขายในวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ค่ะ ปิดทุกวันเสาร์นะคะ เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปถึงสองทุ่มนะคะ ซึ่งลูกค้าจะแน่นมากๆเลยก็จะเป็นช่วงที่เปิดร้านนะคะ จนไปถึงบ่ายสองค่ะ และจะแน่นอีกครั้งช่วงห้าโมงเย็นจนไปถึงสองทุ่มนะคะ บางครั้งลูกค้าไม่มีที่นั่งก็ต้องรอค่ะ ร้านครัวริมคลองพุงวัวทางหลวงนะคะ ตั้งอยู่ริมคลองค่ะ ทำให้บรรยากาศร่มรื่นนอกจาก signature คือซุปพุงวัวแล้วนะคะ ยังมีอาหารตามสั่งแบบง่ายๆสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อด้วยนะคะ โดยพุงวัวขายอยู่ถ้วยละ ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกถ้วยขนาดไหนนะคะ อาหารจานเดียวค่ะ ก็จะมีข้าวไข่เจียวนะคะ ข้าวเนื้อแดง ข้าวเครื่องแกง ข้าวกะเพราไก่นะคะ ข้าวเครื่องแกงพุงวัวค่ะ ก็สำหรับใครที่กินพุงวัวนะคะ ก็จะมีข้าวสวยด้วยนะคะ ซึ่งข้าวสวยจะขายอยู่ที่จานละสิบบาท แล้วก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งนายอุสมานนะคะ บอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าเสียงตอบรับลูกค้าจะมากขนาดนี้นะคะ ตอนนี้นะคะต้องใช้เครื่องในวัววันละ สิบถึงสิบสอง กิโลค่ะ รสชาติยังคงเหมือนเดิมทั้งกลมกล่อมเปรี้ยวเค็มกำลังดี หากคุณชอบรสเผ็ดจัดจ้านก็สามารถใส่พริกสดที่ตำแล้ว เพิ่มมาได้นะคะ เพิ่มความแซ่บได้ค่ะ หากใครไปไม่ถูกนะคะ เส้นทางนะคะ จะเลยร้านสตูลจำปาดะเลี้ยวซ้ายค่ะ ขับเข้าไปนะคะ เจอสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขับไปเรื่อยๆก็จะเจอร้านนะคะ ซึ่งหากว่าไปไม่ถูกก็โทรไปได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก เก้า แปด เก้า เก้า ค่ะ หรือว่าสั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ